โอเค อันยองอันยองครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ วันนี้เรา มาลง dungeon ระดับ Hell ธาตุไฟเนอะ ตะกี้คลิปที่แล้วผมบอกไว้แล้วนะครับว่าเดี๋ยวพามาลงไม่ลืมแน่นอนนะครับ ก็อันนี้เป็นทีมที่ผมใช้นะ ขอดูก่อนนะ ฝั่งตรงข้ามเนี่ยมีเจนนะฮะ เจนเนี่ยมันมีกัน damage ไอจาก เอ โอ อี คือ ห้า เป้าเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ target มันด้วย skill เดี่ยวไม่ได้ สาม turn เนอะ ส่วนแบ็กโรดนะครับก็ Void Shield สามฮิตเนอะอย่างที่เรารู้กัน แล้วก็ลดเอ่อ damage เอ่อห้า skill ห้าเป้าเหมือนกันนะอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ดังนั้นเนี่ยพวก skill ห้าเป้านะครับที่ไม่มีทะลุ buff นะครับไม่ควรเอาไปลงเนอะเพราะว่าตีไม่เข้านะฮะ ต่อไปเรครับเหมือนกันนะเรก็ untargetable ก็คือไม่สามารถตี skill เดี่ยวใส่มันได้สาม turn นะครับแล้วก็ลด damage จาก ห้า เป้าเหมือนกันนะดังนั้นเนี่ยพวกนี้เป็นตัวถึกๆทั้งนั้นเลยนะครับไม่โดน skill ห้า เป้าเก็บง่ายๆดังนั้นควรจะเอาตัว skill สี่ เป้านะครับหรือว่าตัวที่มีทะลุ buff ไปนะครับหรือ เอ่ออีกอย่างหนึ่งคือเอาตัวเร่ง turn ไปก่อนนะครับแล้วค่อยยัด skill อ่าแล้วก็กวนอูนะครับกวนอูมันมีลด เนี่ย physical กับ magic ก็คือลดพลังโจมตีกายภาพและเวทมนต์นะครับฝั่งของเรานะคือมันจะลดฝั่งเรา สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับอย่างที่เรารู้กันเนอะใครเคยใช้ทีมถึกก็น่าจะรู้นะครับว่ากวนอูช่วยลด damage ได้พอสมควรนะครับ แล้วก็มี skill นะที่จะเป็นแบบ Void Seg Void Shield ให้กับทั้งทีมนะครับหนึ่งครั้ง แล้วก็มี skill เดี่ยว ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์นะ critical critical แน่ๆนะครับดังนั้นเนี่ย เอ่อ แนะนำว่าหาตัวที่เลเวลน้อยๆตัวหนึ่งนะครับที่มี Void Shield ลงไปล่อครับจากที่ผมทดสอบมาเนี่ยเอาตัวเลเวลน้อยๆนะครับแล้วมี Void Shield เนี่ยมันจะกวนอูจะวิ่งไปตีตัวนั้นนะคือมันจะตีตัวที่คิดว่าอ่อนที่สุดนะครับแต่มี Void Shield เนี่ยก็จะรอดไปได้นะ ในที่นี้ผมจึงจัดแบบนี้ครับ คาม่าเนี่ยเป็นตัวล่อ skill กวนอูนะจากที่ผมลองมาเนี่ยกวนอูมักจะวิ่งมาสับคาม่านะครับเพราะว่าเลเวลน้อยที่สุดนะครับเป็นตัวที่อ่อนที่สุดนั่นเอง เท่าที่สังเกตคือกวนอูมันเนี่ยมันใส่สองจุดอ่อนมานะ <laughs> คือตัวไหนอ่อนสุดมันจะตีตัวนั้นนะครับดังนั้นตัวที่อ่อนที่สุดอย่าง อย่างที่ที่นี้ผมเป็นคาม่ามี Void Shield เนี่ยจะรอดนะครับแต่ถ้าเป็นตัวอื่นเนี่ยอาจจะตายหาได้ดับดิ้นในดาบเดียวนะครับดังนั้นก็ระวังด้วยนะครับถ้าเกิดเอาตัวไม่มี Void Shield เนี่ยไปโดน skill กวนอูเนี่ยก็บินเลยนะฮะ ต่อไปทำไมใช้คริสครับคริสเนี่ยผมเอาไว้ถลุงเกราะเนอะเพราะว่ามันมี skill สามเป้านะครับม่อนเนี่ยมาทีละสามตัวถึงสี่ตัวคริสเนี่ยถลุงเกราะได้ดีนะครับเอ่อแล้วก็ มันมี heal เลือดเด้งนะครับให้กับเอสด้วยนะครับเอสเนี่ยเอามายืน buff damage นะครับแต่ว่าเราไม่อยากให้เขาตายดังนั้นเนี่ยต้องเอาตัวที่มี buff damage เนี่ยต้องมี buff เลือดเนี่ย มาคอยเลี้ยงเขาไว้นะครับจบ wave หนึ่งเขาจะได้เลือดเต็มนะไม่งั้นนี่เข้า wave ต่อไปก็อาจจะตายได้ ต่อไปปาสคาปาสคาเนี่ยถลุงเกราะได้ดีนะครับมีเร่ง turn นะครับแล้วก็ในกรณีที่เกิดเอสดันพลาดตายหาไปครับก็ยังมี buff ปาสคาช่วยได้เนอะหลินจะได้ออก skill ฆ่ามันให้ตายได้นะครับ คาม่าอย่างที่บอกครับมันเป็นตัวล่อด้วยนะครับ Void Shield เยอะครับแล้วก็ buff damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ปาสคาวครับเอ่อ ถลุงเกราะดีครับมี fix damage ด้วยนะครับแล้วก็ ยังอยู่เออเขาเรียกว่าไงอะใช้แทนเอสตายได้นะครับ ถ้าเกิดเอสตายก็ใช้เอ่อ buff บัสคาวเนี่ยทำให้ฝั่งตรงข้ามนิ่มเป็นกล้วยได้นะครับหลินแน่นอนครับตัว damage เรานะครับเอ่อฮิตเยอะด้วยนะครับ แล้วก็แรงมากๆ ดังนั้นเนี่ยหลินเนี่ยหวังผลเก็บมอนได้แน่นอน โอเค ส่วน passive ครับก็จัดเป็นแบบ damage หมดเลยนะครับ ตามนี้ครับ โอเค เดี๋ยวผมเปิดดูของให้ดูนิดนึงนะครับว่าแบบเนี่ย
Life or death, you decide.
ต้องประมาณ เนี้ย ต้องถึกนะฮะ Defense พันหกพันเจ็ดคือของเต็มนะฮะ ไม่งั้นก็อาจจะตายได้เหมือนกัน เพราะว่า skill แต่ละ skill ค่อนข้างแรงนะครับ มอนเป็น skill เดี่ยวเยอะนะครับ และส่วนใหญ่มีทะลุ buff ดังนั้นเนี่ย พวกที่แบบ กะว่าเอาถึกๆลงไปเนี่ยอาจจะตายได้เหมือนกันนะ ที่ใช้ได้น่าจะเป็นแบบหลี่จิ้งกวนอูลงไปลดถึกลงไปเพิ่มความถึกนะครับ แต่ผมไม่แนะนำนะ เพราะว่ากว่ามันจะฆ่าตายเนี่ยมันจะนานมากนะครับ เล่น Void Shield แล้วเอาตัว damage สายเวทลงไปยิงเนี่ยน่าจะเร็วกว่ามากนะครับ โอเค ต่อไปนะครับคาม่าก็สองเลือดครับ
An unfortunate karma awaits you.
แต่ว่าเรียกว่าน้อยสุดอะกวนอูก็วิ่งไปตีมันซะส่วนใหญ่นะ คริสครับ
I will show you the power of darkness.
ก็คือของเต็มเลยครับ ก็ต้องประมาณนี้นะ ถึงจะยืนไหวนะครับ
The world is within my grasp.
ปัดข่าวใส่เลยก็ได้นะฮะ ไม่ต้องใส่ยังได้เลยนะครับ เน้นว่าลงไป buff แล้วก็ใช้ skill ถลุงเกราะเอานะครับ
Come,
ลินครับ อัดแต่ damage ก็พอแล้วครับ
grovel beneath.
เกาะเกิดอะไรไม่ต้องนะฮะ อัด damage ล้วนๆนะครับ ใส่ crit damage ไปนะครับ อัดให้เต็มที่
An unfortunate karma awaits you. I will show you the power of darkness.
ถ้าผมหยุดพูดไปนี่คือกินน้ำนะ ยังเจ็บคอไม่หายนะฮะ โอเค โอเคครับ ก็พร้อมแล้วเราผมว่าเราตีกันดีกว่านะ พูดมาโคตรนานละป่ะ
These flames will burn all your sins to ashes!
Come, show us your true form.
นะครับนี่ wave แรกสบายๆครับ ก็เอาคาม่าถลุงเกาะเอ่อไปก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็สบายๆนะครับ ก็ใช้ skill หลินอัดไปเลยนะ อันนี้เนี่ย wave สองเนี่ยก็ใช้คาม่าเร่ง turn ถลุงเกาะไปนะครับ แล้วก็หลิน skill บนได้เลย
Nemesis! You bother me.
จากนั้นก็ค่อยยิงไปครับ เอาปาร์คคาวยิงต่อนะ เห็นไหมมันจะวิ่งไปตีคาม่านะ ผม test มา สามสี่ รอบแล้ว เป็นอย่างนี้ตลอดนะครับ
Fall.
โอเคครับจบไปอีก wave ครับ ไม่ท้ายเหมือนกันครับถลุงเกาะก่อนเลยครับ
These flames will burn
เนี่ย skill เดี่ยวเมื่อกี้ถ้าเป็นตัวนิ่มๆนะฮะอาจจะตายเลยนะพัวเดียวลงไปนอนอะไรอย่างเงี้ย เอาครับเขาใช้นั่นเกาะมาครับ ใช้อะไรดีอ่ะ อ่านี่ skill ห้าเป้าไปก่อนแล้วกัน
Come forth. Nemesis! Hiding flame. Come. Show us your true form. You bother me.
Beneath the moonlight. Farewell!
สบายๆแล้วครับ
Fall.
Wings of darkness!
โอเคนะครับจบไปนะครับ
Life or death, you decide.
สำหรับ เอ่อ dungeon ระดับ Hell วันศุกร์นะครับธาตุไฟนะครับ ผมว่าง่ายกว่าธาตุมืดนะธาตุมืดนี่ค่อนข้างจะโหดเหี้ยมพอสมควรนะครับเพราะว่าตัวมันถึก เนอะ
May delivers good news!
อ่ะโอ้โห ลงระดับ Hell นะครับสองวันแล้วนะครับยังได้สี่ดาวอยู่นะห้าดาวยังไม่ออกเลยนะครับก็ไม่รู้ว่าทำมาหลอกๆหรือเปล่านะครับ แต่ว่ามันเป็นสัญญาณของว่าระบบ
Play with me.
Awake ใกล้เข้านะครับเพราะว่า ของเกาหลีเนี่ยหิน Awake นะครับจะได้จากการลง dungeon ประจำวันพวกนี้นะครับระดับ Hell เนี่ยได้วันละยี่สิบ shard นะครับส่วน shard คือจำนวนหินนะก็คือยี่สิบชิ้นนั่นแหละระดับยากที่เราลงกันก่อนหน้านี้ระดับ Hard เนี่ยนะครับจะได้สิบห้าชิ้นนะครับแล้วก็ลงไปเรื่อยๆนะครับจนถึงระดับที่ต่ำๆซึ่งผมจำไม่ได้แล้วว่าเท่าไหร่นะครับแต่ว่าก็อย่างระดับ Hell เนี่ยได้ยี่สิบชิ้นนะครับ
Rest in peace.
ผมคิดว่าเขาพยายามจะทำให้เราเนี่ยมี dungeon ที่จะเพิ่ม เขาเรียกว่าไงสำหรับคนที่ผู้เล่นที่ตัวพร้อมนะครับถ้าลง dungeon ระดับ Hell ผ่านเนี่ยผลตอบแทนไม่ได้มีแค่ธาตุเท่านั้นนะครับที่เพิ่มขึ้นแต่ว่าจะมีจำนวนหิน Awake นะครับที่ได้มากขึ้นด้วยซึ่งถ้าไม่เปลี่ยนไปจากเกาหลีนะครับ เอ่อของเซิร์ฟเวอร์เราเนี่ย ก็จะได้รับหิน Awake จากการลงดันธาตุประจำวันเหล่านี้เหมือนกันนะครับซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะเขาไม่น่าเพิ่มระบบใหม่อะไรมาอีกเหมือนตอนหาหินมังกรเนอะ ซึ่งถ้าไม่เปลี่ยนก็เดี๋ยวเราคงได้พบกันผมว่าไม่เกินสักเดือนนึงเนี่ยแหละนะก่อนปีใหม่เราน่าจะได้เห็นตัว Awake มาแล้วล่ะ โอเคครับ ก่อนจะจบไปเหมือนเดิมครับตี arena ให้ดูต่อนะ <laughs> ไม่มีอะไรทำ โอเคครับ ลุยกันดีกว่า
Follow my lead.
ผมยังขึ้นไม่ถึง สี่พันเก้าร้อย เลยนะ คือแบบ แม่งโคตรลำบากเลยอะคือผมพยายามจะเอาทีมถึกขึ้นนะ ผมค้นพบว่า พอเขาปรับปรับทีมกันมาเนี่ย เอามีพลังมาลงเพิ่ม speed เนี่ย ทีมถึกไม่ไหวแล้วนะครับ เอาไม่อยู่นะ ก่อนหน้านี้เนี่ย ตอนที่เขาเล่น spike กันเนี่ย spike มันแป้งเป็นจุดอ่อนอะ คือแบบ เราจะเก็บ spike ได้ก่อนใช่ไหมพอ spike มันตายเนี่ย เราก็ได้เลือดใช่ไหมทีเนี้ยมันไม่มีจุดอ่อนแล้วมันวอยคิวทั้งทีมอะ อืม ชีวิตเลยลำบากขึ้นเยอะนะครับ
Die.
แต่พอปัสคาวออกเนี่ยก็คือถ้า ทีมเราออกเดทดีๆนะฮะก็พอสู้ได้อยู่นะ แต่ถ้าคริสผมกระโดดออกเดทอย่างเงี้ย หรือว่าดูดี้เคาน์เตอร์เดทเนี่ยมันก็ได้เลย แต่ดูท่าจะซวยนะฮะออก skill แบบนี้นี่ไม่ work เท่าไหร่ เนี่ยฮะแล้วโดนอัดเข้าไปต่ออย่างงี้นี่ไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะฮะ เกือบเหมือนกันฮะดีน่าลิดยืนหน้าแล้วดูดี้ยกโล่ครับแบบนี้นี่ไม่น่ารอด
Of the storm!
ครับโอกาสท้ายของผมแล้วถ้าผมไม่ออก skill เก็บไปตัวตัวนี่น่าจะแพ้แล้วล่ะครับ โอ้โหแรงมากครับ โอ้โหแล้วดูออก skill สิครับตัวที่ติดเดนไม่ตีนะฮะ บอกเลยครับว่าชีวิตลำบากนะฮะทีมถึกนะครับ
Embrace the Feel the difference of our This is the end.
น่าจะชนะอยู่นะครับเพราะว่าคาม่าเหลือตัวเดียวแล้ว
These flames will burn all your sins to ashes.
อันนี้ผมว่าได้ สี่พันเก้าร้อย นี่ผมก็ดีใจแล้ว <laughs> หวังน้อยนะฮะปกตินี่ขึ้น ห้าพัน หกพัน สบายๆนะครับอาทิตย์นี้นี่ลำบากแล้ว
Those who serve the light.
Silence.
บางทีเสียใจนะทำไมทุกคนสอนสไปวะ
Arise.
มันคือจุดอ่อนให้ทีมถึกได้เก็บเลยนะ เนี่ยแล้วมันไม่ยิงเจฟอะคือประเด็นคือมันไปยิงตัวหลังนะ บัสคาวมันชอบอย่างเงี้ย คือถ้าเกิดมันยิงเจฟนะมันก็โดนถลุงเกาะสามครั้งใช่ไหมก็ยังดีใช่ไหมครับนี่มันไม่มันฉลาดอะมันไม่ยิงเจฟอะ ตัวที่กวนตีนมากนะฮะเจฟยืนหน้ามันไม่ยิง ยิงตัวหลังสามตัวเฉย
Feel the difference.
บอกเลยครับว่าแบบนี้ลาก่อยแน่นอน เอสปาร์ต้าผมตายเร็วไปนะ ตอนนี้คือลีดออก skill มาพูดปุ๊บก็ออกเลยนะครับน่าจะดับดิ้นกันทั้งทีมนะฮะโอ้โหแรงมาก โอ้โหแล้วก็โอ้โห โอ้ยดีฮะลูดี้เขาฉลาดครับอืม
Come, show us your true form.
โอ้โห ความเจ็บปวดนี้นะฮะ รุนแรงเหลือเกินนะฮะ เรียบร้อยครับ เน่าอย่างเน่าอย่างรวดเร็ว <laughs> อันนี้โชว์ให้ดูนะครับว่าทีมถึกอาทิตย์นี้ไม่ไหวจริงครับ ผมว่าผมจะปรับไปเล่นทีม speed แล้วถ้ามันไม่ถึง สี่พันเก้าร้อย อาทิตย์นี้นะครับ มันเป็นวงจรนะอย่างเงี้ยแหละ คือบางทีทีมถึกมันก็มาบางทีทีม speed มันก็มานะครับเราก็ต้องดูว่าทีมไหนเนี่ยมันเล่นได้ช่วงไหนไม่ได้ช่วงไหนนะฮะอย่างเนี่ยแม่งวอยชิวทั้งทีมอย่างเงี้ยทีมถึกกว่าจะเก็บได้แต่ละตัวนี่มันไม่ใช่ง่ายๆนะ
Come forth. Nemesis! Judgment.
Wind of the night.
นี่ดูนะสลับแผนลูดี้ไปยืนหลังเลยนะฮะ
Form of calamity!
Come, show us your true form!
Embrace the
โอเค อันนี้อันนี้ต้องรอลุ้นนะฮะ อันนี้ยังสูสีอยู่
Wings of darkness!
โอเคครับ แบบนี้คิดว่าไม่น่าแพ้แล้วนะ เพราะหลินเขาใช้ skill ไปหมดแล้วด้วย โอเคครับ ชนะครับเกมนี้
Come forth. Nemesis!
I will show you the power of darkness.
คิดว่าถึงไหมเนี่ย สี่พันเก้าร้อย ผมยังไม่ค่อย
Oh my, you're going to need some new items.
มั่นใจนะ ผมขึ้นลงลงประมาณ สี่พันแปดร้อยห้าสิบ มาวันหนึ่งแล้วเนี่ย งงมาก
These flames will burn all your sins to ashes! Feel the blight! Glorious darkness! Embrace the darkness!
Come, show us your true form!
Wings of darkness!
โอเคครับ ได้ตัวหนึ่งก่อน
Yo, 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 yo!
ไม่ค่อยได้เห็นนะลิงหลัง แต่แรงครับ
Die.
ผมหวังอย่างยิ่งว่าคาม่าผมเนี่ยนะ จะออก skill เร่ง turn ก่อนที่เขาจะตายนะฮะ
Judgment.
แหมไปยิงคาม่าเขาซะงั้น
Yo, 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 yo!
โดนกระบองดีดไปตายห่าไปครับ
Wahoo! Red, blast them away! Wind of the night! This is the end! What was that? Yo, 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 yo!
อันนี้เป็นบั๊กของลิงนะครับ มันจะโชว์ว่าเลือดเต็มทั้งทีมนะ แต่ความจริงแล้วมันไม่ได้เลือดเต็มนะ แต่มันจะโชว์เป็นอย่างเงี้ย ไม่รู้เขาจะแก้เมื่อไหร่นะไอ้บั๊กนี้
Yo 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 yo! Wahoo! Wings of darkness! Yo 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 yo! Embrace
เห็นเงียบๆไม่ใช่อะไรนะครับ เคืองระคายเคืองคออย่างรุนแรงนะฮะ พูดไม่ออก
Yo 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 yo! Wahoo!
บางทีก็ดูเหมือนหาเรื่องนะ รู้ว่าตัวเองเจ็บคอนะครับ ยังหาเรื่องมานั่ง cast เกมอีกโคตรตลกตัวเองนะฮะ แต่ว่าก็เนี่ยฮะ อยากทำนะฮะ อยาก cast อยากอยากมาลง arena ให้เพื่อนๆดู
These flames will burn all your sins to ashes!
โอเค
I will show you the power of darkness.
Silence.
เอาไงดีอะต่อไหม ต่อเลยดีกว่า ถือว่ามาเล่นเกมให้ดู
Play with me.
เอาให้มันถึง สี่พันเก้าร้อย เลยไหม <laughs> จะได้จบๆอะต้องเปลี่ยนต้องทำอะไรนะเปลี่ยนชุดแก้เคสก่อน
Not everyone
ครั้งที่แล้วเปลี่ยนชุดใช่ป่ะ
Not everyone can tame a dragon.
เออ เปลี่ยนชุดบ้างดีกว่า ชุดนี้ไม่ได้ใส่นานละ
Not everyone can. Those who serve the light, those who serve the light, those who serve the
ชุดนี้ไม่มีอ่ะ
those,
เออ ชุดนี้ดีกว่า ชุดนักเรียน
those who serve the those who serve. I will show you the power of darkness.
เกม เจ็ดเค นะครับ เป็นเกมแต่งตัวนะครับ อย่าลืมนะฮะ เราต้องเปลี่ยนแฟชั่นไปเรื่อยๆครับ
I, I will show you. I will show
นี่แหละฮะ บางทีเราต้องเปลี่ยนชุดนะแก้เคล็ดอะไรเงี้ย เออ แบบนี้ดีวะ ใช้ได้ใช้ได้ เอาหน่อย เอาหน่อย ไม่ใช่เปลี่ยนไปแพ้หน้าแหกอีก
Silence.
Stay behind.
Arrive.
โห นี่มันทีม ทีมไม่มีแฟชั่น มีแทโอมีชุดคนเดียวนะฮะ ทำไมคุณไม่ยอมใส่ชุดมา อย่าดูถูกทีมทีมแฟชั่น เข้าใจไหม ยกโลกก่อนเลย โอ้โห คริสบอกแฟชั่นใหม่นะฮะ จัดเลย
Come forth. Nemesis!
Let's go!
Wind of the night.
Die.
เอาวะเอาปืนเข้าไปยิงจ่อหน้าแทบโอ้ดับดิ้นไปเออโอ้โหแอลโอบอกโดนไปสองทียิงเลเซอร์ซ้ำเข้าไปอีกทีนึง โอ้คิดผมที่บินไปเลย ตีซ้ำอีกเอาเวนเอาเอสปาด้ากู ไอ้หยาเล่งเทิร์นว่า เฮ้ยได้หนึ่งตัวได้หนึ่งตัวใช้ได้โอ้โหติดสตันด้วยปัดข้าว
Come, show us your true
แต่น่าจะตายหมดนะฮะเนี่ยโคตรแรง โอ้โห
Wings of darkness. These flames will burn all your
เดี๋ยวเดี๋ยว
to ashes.
เราเป็นทีมแฟชั่นไม่ใช่เหรอทำไมเราถึงแพ้ทีมทีมไม่มีแฟชั่นอ่ะ โคตรเซ็ง
A single strike! You can't stand the cold! Embrace
Come forward. Nemesis!
Storm of Calamity!
อะไรวะเปลี่ยนชุดแก้เคล็ดไม่ได้ผลแล้วเนี่ย แสดงว่าแฟชั่นนี้ไม่ work นะครับต้องเปลี่ยนแฟชั่นหน่อย บางคนด่าละเกี่ยวหาเลยวะชุดนี่มันคงไม่ได้เกี่ยวให้เก่งขึ้นหรอกนะ
Not everyone can tame a dragon. Not everyone can tame. Not not everyone.
I will show you the I will show I will power of I will show I I I will sh I will show you I will show you I I will
Silence.
Life or death,
อีกเกมครับเกมนี้แพ้นี่ผม
you decide.
เลิกละ <laughs> แสดงว่าไม่ work นะฮะเดี๋ยวไปเล่นเอาเองให้ถึง สี่พันเก้าร้อย ดีกว่า ไม่รู้ถึงเปล่า อ้าวเวรกรรม
Beneath the moonlight. Farewell. Embrace the darkness. Spear of light.
Judgment.
Wings of darkness. Storm of calamity.
โอ้โหโอ้โหช็อตรัวนะฮะ
Feel the difference.
นี่มันแทโอสายช็อตนะฮะ จะอะไรขนาดนั้นแล้วเดี๋ยวคริสแจกเดสมาไม่ตายหากันหมดเลยนี่
Let's go!
ประเด็นคือผมจะฆ่าซอมบี้มันยังไงวะเนี่ย มึนกันหมดอย่างนี้
Wings of darkness.
โอ้โหสตันอีก นี่กะไม่ให้เล่นเลยเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเหลือเหลือเจฟตัวเดียวเนี่ยนะ เอาไงกับซอมบี้เขาดีล่ะเนี่ย ฮะ
Wind of the night.
เอาไงดีวะเนี่ย ประเด็นคือผมไม่มีอะไรไปฆ่าซอมบี้เนี่ยแล้วผมติดสถานะหมดทั้งทีมเนี่ยโอ้ อะไรกัน เดทมาเต็มหน้า สงสัยจะแพ้ฮะ ดูดิผมมันนอนดูดิมันนิ่งหมดเลยอะ
Wind of the night.
ผมไม่รู้จะเล่นยังไงเลยเนี่ยดูดิ
Feel the difference
เดี๋ยวผมไปเล่นทีมเดียวกับเขาดี
of our
ดูดีเหมือนกันนะเนี่ย
Yo, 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 yo! Wahoo! Yo, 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 yo!
เหลืออะไรให้ลุ้นน่ะคริสผมเหรอ
Revenge. Embrace darkness. Wings of darkness.
อ๋อเวรกรรมมันเดทผมทั้งนั้น
Wings of darkness.
Wind of the night.
Yo, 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 yo! Wahoo!
โอ้โห turn หมดก่อนนะฮะ แหม่ แย่จุง โอเคครับ ไม่รอดนะฮะ ทีมถึกนะครับ เอาเป็นว่าผมขอจบคลิปไว้เท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปลง ดันเจี้ยนระดับเฮลธาตุไฟนะครับ แล้วก็กลับมาพบกับแอดก้องกันใหม่นะครับ ผมคิดว่าพรุ่งนี้ผมน่าจะ เกือบกับหายดีแล้วล่ะ คิดว่าทำคลิปต่อไปไม่น่าจะมีปัญหาเรื่องการพูดอะไรแล้วนะครับ ก็ ขอโทษด้วยนะครับสำหรับคนที่เข้ามาต้องการ entertainment และความมันนะครับ อาจจะไม่ได้รับเต็มที่สักเท่าไหร่ ยังไงก็ ขอให้ผมหายเร็วๆแล้วกันนะแหมอวยพรตัวเองแล้วกัน <laughs> โอเคครับ แล้วก็ ขอบคุณที่ติดตามเช่นเคยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่กับแอดก้องนะครับ สวัสดีครับ